สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวขนมทำได้นะคะ เป็นแบบ My Melody นะคะเป็นของขวัญที่พี่ตุ๊กตานะคะ
จ้า
ให้น้องฟิวเป็นของขวัญวันปีใหม่
ไม่
นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าตาของเวลาทำออกมาเสร็จแล้วนะคะ
น่ากินมาก
ด้านหลังก็จะเป็นวิธีทำค่ะ
ทำ
และตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แกะค่ะ และตรงนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ไมโครเวฟเลยนะคะ
ไม่ต้องใช้เลย
ใช้แต่ตู้เย็น
ตู้เย็น
ฟิล์มกับฟิวนะคะจะมาทำกันเลยค่ะ โอ
โอ้้
อ่ะน้องกาฟิลพี่ให้
คืออะไร
นี่ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะแกะออกมา
นั่นคือของเหลือง
อ่ะ อันนี้คืออะไรน้องฟิว
แม่พิมพ์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
นี่นะคะ เป็นสีใส
นี่นะคะก็จะมีผงสองถุงนะคะ
เป็นผง แบบเป็นซองใหญ่กับซองเล็ก
ใช่
ซองเล็ก
แล้วก็จะเป็นเหมือน white chocolate นะคะ ถุงหนึ่ง
ไว้ช็อกโกแลต
แล้วก็จะมีไม้เสียบนะคะ ถุงหนึ่ง
เป็นตรงนี้นะคะ เสียบกับตรงนี้
อันนี้จะเป็นหลอดช็อกโกแลตค่ะ
จะ
วิธีทำนะคะก็ต้องละลาย white chocolate กันนะคะ
จะ
ก็เตรียมถ้วยมาสองใบนะคะ ถ้วยหนึ่งใส่น้ำร้อนอีกถ้วยหนึ่งเอาไว้ใส่ white chocolate นะคะ
แกลบ
แล้วก็คนให้ละลาย วิธีการทำนะคะ ก็หยิบซองห่อนี้มานะคะ เป็นห่อเล็ก แล้วก็แกะนะคะ
เล็ก
เดี๋ยวฟิล์มก็จะพาทำ
ต้องตัด
อ่ะเราไปเก็บของตรงนี้ก่อน นี่นะคะ ฟิล์มก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มก็เป็นถุงซิปนะคะ กับช้อน แล้วก็เขียง แล้วก็อะไรอีกอันนึง
ติ้ง
อันนี้นะคะ ฟิล์มก็จะตักห่อนี้นะคะ ข้างในมันจะเป็น
สีชมพู
สีชมพู
จะเป็นแบบนี้
ใช่ แต่ว่าฟิล์มขอแยกใส่ในนี้นะ
เพราะอะไรอีกนิดนึงคะจะเอาไปตกแต่งได้
อ่ะที่เหลือเก็บไว้ตกแต่งนะคะ ก็อันนี้เอามาทำอะไรน้องฟิว
ปิด เอาไปบดให้ละเอียด
เอาบดให้ละเอียด นาทีน้องฟิว hardcore มากยังไงยังไงน้องฟิวอ่ะกลับฟังด้วยกลับฟังกลับฟังโอ้ยนิ้วพี่ โอ้โห จนให้เป็นละเอียดเป็นผงๆเลยนะคะ
กลับด้าน
ตอนนี้นะคะน้องฟิวก็บดจนกลายเป็นผงๆอย่างนี้แล้วนะคะ
จะ
ต่อไปก็จะมา
ละลาย
ละลาย white chocolate นะคะ
นี่เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาว
ก็ต้องเตรียมถ้วยสองใบนะคะ ถ้วยแรกก็จะใส่เป็นน้ำร้อนนะคะถ้วยที่สองก็เอาไปใส่
ร้อน
white chocolate
ไว้ช็อกโกแลต
อย่างนี้นะคะ
โอ
อ่า น้อ้งฟิวเดี๋ยวพี่ตักให้
ตัดน้องฟิวเท อุ้ยกลัวร้อนอ่ะ
ถ้วยแรกนะคะ ด้านล่างก็จะใส่น้ำร้อนนะคะถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยเปล่าๆนะคะไว้ใส่
จ้ะ
white choc แล้วก็คนให้ละลายนะคะ
ไว้ช็อกโกแลต คนละลายโอ้
อ่าเดี๋ยวนี้พี่เริ่มคนให้ก่อน
โอ้
โอ้ นี่นะคะ พอ white chocolate โดนกับน้ำร้อนนะคะ ก็จะเริ่มละลายอย่างนี้แล้วนะคะ
กลิ่นหอม
อุ้ย นี่นะคะ ละลายง่ายมาก ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะละลาย เพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่น้ำร้อนนะคะ ลงไปในถ้วยนี้ แต่ว่าใส่ไว้ในถ้วยด้านนอกนะคะ
จ้ะ
แล้วค่อย
จ้ะ
เอาถ้วยอีกถ้วยนึงใส่ white choc แล้วก็คนนะคะ
แต่คนให้ละลายเลย
แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันจะติดช้อน เดี๋ยวพี่ให้น้องฟิวคนนะ ใจเย็นๆ
นี่นะคะหน้าตา
ก็เริ่มจะละลายหมดแล้วนะคะ
ก็หอมมาก มันพี่ฟิล์มหอมเนาะ
น่ากิน ตอนนี้นะคะ white chocolate ของฟิล์มกับฟิวก็ละลายเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่
ผง มันเป็นซองใหญ่นะคะ
ใช่
นี่เราแกะตรงนี้ด้วย
ด้านในนะคะก็จะเป็นเม็ดๆนะคะ สีขาว
เป็นเม็ดเล็ก
เวลากินน่าจะกรอบๆ
ๆมาเลยโอ้
โอ้ โห
เยอะกว่าไว้ช็อกโกแลตอีก
นี่นะคะ ฟิล์มก็จะคนให้เข้ากันเลยนะคะ
ต้องให้ละลายอีกแล้วใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ให้มันเข้ากัน เวลากินจะได้กรอบๆ
กรุบกรุบ
พอคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ผงสีชมพูนะคะ ที่น้องฟิวบด
อุ้ยกินสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อ่ะ โอ้ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีชมพูค่ะ นี่นะคะ
โอ้
นี่นะคะ ก็คนเข้ากันเสร็จแล้วค่ะ
หอม
ต่อไปก็จะไปใส่ในแม่
พิมพ์
นี่นะคะ น้องๆ คือฟิล์มกับฟิวนะคะ ใส่เป็นสองถ้วยอย่างนี้ ถ้วยนี้ก็จะเป็นใส่น้ำร้อนถ้วยนี้นะคะ
ใส่น้ำ
ก็จะใส่เป็น white choc ค่ะ แล้วก็ผสมจนกลายเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อ่า ต่อไปทำไงน้องฟิว
ก็จะมีเขาก็จะเอาไม้มาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะคือแม่พิมพ์ตอนคนเสร็จแล้ว
เป็นหน้า My Melody นะคะ กับรูปหัวใจค่ะ
อู
นี่นะคะ
้
เดี๋ยวฟิล์มก็จะเท
อู้น่ากิน
อ่า กับฟิวใส่ไม้
โอเค แล้วก็ใส่ทับอีกชั้นหนึ่ง้
โอ
อู้
ใส่เข้าไป
เย้ พี่ฟิล์มมาใส่ตรงรูปหัวใจกัน
โอ้ใส่ยากมาก
เพราะมันเล็ก ยากจริงเนาะ
มันยากจริงๆ
อืมได้แล้ว นี่นะคะได้แล้วหนึ่งดวง นี่นะคะคือ
คือ
ขนมทำเอง My Melody
ใช่จ้ะ ตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็ทำขนมทำเองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ
เย็น
ก็จะแช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ ครึ่งชั่วโมง
อ๋อโอเค พอดี นี่นะคะ
พอดีนะคะ
แล้วก็ปิด
แล้วก็อีกสามสิบนาทีนะคะ มาดูกันว่ามันจะแข็งตัวไหม
จ้ะ
ขนมทำเองนะคะ ฟิล์มก็แช่มันแข็งตัวแล้วนะคะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็เอาออกมาแล้ว ต่อไปนะคะ ฟิล์มก็จะมาละลายหลอดช็อกโกแลตอันนี้นะคะ ไว้ตกแต่ง แต่ว่าต้องเอาน้ำร้อนมานะคะ
จ้ะ
แล้วก็เอาช็อกโกแลตจุ่มลงไป
พี่ฟิล์มระวังร้อนนะ
แป๊บ แล้วตอนนี้นะคะ ก็รอช็อกโกแลตให้มันละลายนะคะ ฟิล์มก็จะเอาเวลาที่รอมาแกะตัว
จ้ะ
My Melody นะคะ
จ้ะ
อุ้ยตกมาแล้ว
อุ้ย ตกไปแล้วไม้หนึ่ง แกะง่ายไหม
แค่ดันลงมานะคะ ก็หลุดแล้ว ละลายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นิ่มแล้ว
เย่
ก็ตกแต่งได้เลย เดี๋ยวฟิล์มนะคะ ก็จะเอาช็อกโกแลตนะคะ ตกแต่งหน้าตา นี่ เดี๋ยวพี่ทำโบให้นะ แล้วก็ฟิวก็เอาตกแต่ง
มันจุด ได้แล้วอันนึงนี่นะคะ
อันไหนที่ฟิล์มกับฟิวนะคะ ตกแต่งเสร็จแล้วก็จะแยกอีกจานนึงนะคะ อ่าน้องฟิว อ๋อ
เดินช็อกโกแลตไป
ตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็กำลังตกแต่งหัวใจนะคะ
มันเป็นลูกอะไรไหม
เห็นด้วยเหรอ นี่เดี๋ยวพี่จะคลุกอย่างนี้เลย
อ้าว
อันเนี้ยต้องคลุกเยอะ
อ๋อเป็นพิเศษใช่ไหม
ๆ นี่
โอ้โห
โอ้โห
เต็มเลยโอ้โหหน้าตานี้เปรี้ยวสุด
ตกแต่งเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ
จ้ะ
ฟิล์มกับฟิวก็จะมาแพ็คใส่ห่อกันค่ะ
จ้ะ นี่นะคะเป็นถุงใส
อันนี้นะคะก็จะเป็นที่มัดค่ะ
มันจะเป็นเหล็กๆ
ขนมทำเอง My Melody นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะ
จ้ะหน้าตาน่ากินมากเลย
ต่อไปฟิล์มกับฟิวก็จะแพ็คใส่ห่อนะคะ นี่นะคะก็จะมีห่อให้ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะช่วยกันใส่ นี่นะคะก็ใส่ห่อแล้วต่อไปก็จะมามัดกัน
ได้แล้วอันหนึ่ง
นี่ค่ะได้แล้วหนึ่งอัน
แต่หล่นนะคะไม่เป็นไร
นี่นะคะ ฟิล์มก็จะแพ็คใส่ห่อแค่สี่อันนะคะ
สี่อัน
นี่
อู้ เหมือนลูกอมเลย
นี่นะคะ ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะแพ็คแค่สี่อันนะคะ อีกสองอันที่เหลือฟิล์มกับฟิวก็จะเอามาชิมค่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมาชิมค่ะ เริ่มจากดมกลิ่นก่อนนะคะ
หอม
สตรอเบอรี่
ผลไม้ช็อกโกแลต
นี่นะคะ My Melody ของฟิล์มค่ะ น่ารักมาก
นี่นะคะ My Melody ของฟิลค่ะ น่ารักมากเลย
ต่อไปนะคะก็จะมา
ชิมนี่คือขั้นตอนสำคัญมาก
ใช่ต้องชิม กรุบกรอบมากเลยนะคะอืม
กรอบมากรสชาติมันสตรอเบอรี่เลย เปรี้ยว
พี่ว่าเม็ดขาวๆที่เราเทลงไปนี่อร่อยนะ
ปัดกรอบ
ต่อไปก็จะมาชิมรูปหัวใจ
เปรี้ยว
อือหือ
มันเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวมากเลยนะคะของฟิล์ม เพราะว่าใส่ของตกแต่งเยอะเกินไป
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะคะ ขนมทำเองญี่ปุ่นนะคะ ทานได้ เป็นรูป My Melody นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำสนุกมากเลยนะคะ
จึ๊บ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อร่อยมาก กินไหมยำ